ครับพบกันคลิปที่2นะครับ ตอนนี้ก็ ใส่เข้าไปแล้วนะครับล้อครับผมเจ้ากะทิ ก็ที่ร้านแหล่งหม้อยางนะครับผมตรงแยกมาบข่านะครับผม นิคมพัฒนาระยองนะครับผมสาย36นี่นะครับลองไปดูนะครับ คลิปที่2ครับ นี่ครับ เป็นล้อ17นะครับผมของเดิมอันนู้นครับเป็น18นี่เปลี่ยนใช้17เป็น225 50 17นะครับผมมิชลิน49นี่น้องเขากำลังใส่อยู่ครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเช็ครถยาง หกล้อมาเปลี่ยนยางด้วยเหรอ ฮะ
เอายางมาส่งครับ
อ๋อ ใส่ไปแล้วครับล้อหลัง เหลือล้อหน้านะครับ มาใช้ขอบ17ล้อรีโว่ ก็เป็นโตโยต้าไม่ข้ามสายพันธุ์แล้วครับ นี่ฮะ มิชลินปี19นี่นะครับ18ข้างหน้าถอดออก ทิ้งไว้นี่เลยครับ เสร็จไปแล้วครับข้างหลัง เดี๋ยวผมจะเกะกะเขานะครับ โอเคดีเลยครับกำลังสวยเลยครับ รถมาเปิดยาง